สวัสดีค่ะ มื้อนี้อยู่มุกดาหารนะคะ ไปค่ะ ไปสับหน่อไม้ เอามาแกงตอนเช้า บรรยากาศเช้าๆ ยอดมะอึ แกงกับหน่อไม้แซ่บ สับหน่อไม้ อันนี้หน่อข่า เบอร์มาโบก ไก่ มีไข่ด้วย มาแล้ว มาแล้ว เบิ่งสิสับเอง
โอ้ย กินทะเลสุดแล้ว เหรอ เฮ้ย มันว่าไปอุบล ว่าพัดไปพัด
หลายๆ เบิ่งแหม หน่อไม้
กินทะเลสุดอะ หน่อไม้บงนี่จะต้มจืดไป แซ่บแซ่บ
แซ่บบ่
เออ
ยับเข้ามา
ลง ยับเข้ามา ต่ำหลายตัวเนี้ยเอาเลย
ฮะ นี่เดี๋ยวเอาโดม เอาโดมนี้
เออ
เอาโดมนี้ก่อนเนาะ เอาไปแกง
มีแซ่บหมอโม มีแซ่บ
เหรอ
เอาไหม
อันนี้เราห่อไว้เผลอ
ต้มกิน
ไว้ต้มกิน
ต้มอีก 30 นาทีจืด
30 นาทีจืด
เออ ไม้บงหวาน
อันนี้หน่อไม้บงหวาน
จ้า นี่เราไม่เปิ้นจะได้กาอยู่
เหรอ
เฮ้ย ตัวซื้อเลย ซื้อในตลาดเขาเอามาขายอ่ะ เบ้ 50
อ๋อ แล้วแม่ก็มาปลูกไว้นี่เหรอ
ก็ปลูกไว้ กินหลายปีแล้ว
แม่สับเลยเหรอเนี่ย
เออ สับโลด
สับนี่แล้วนะ
สับโลด อย่าสับแก่หลาย
นี่เหรอ
เออ ตุ้ยโลด
ตุ้ยโลด
แซ่บเท่าไดต้มนะ
หน่อแรก แกง หน่อแรก หน่อแรก แซ่บบ่ แซ่บ
แซ่บขาว
ขาว
ต้นจ้า อันเขาโนะมาแต่อุบลน่ะ มันสับไปผัดเทื่อหมูกิน
เขาเอิ้นว่าเพิ่นเลยนะ หน่อไม้บงหวาน
ไม้บงหวาน มันต้มจืดไป
ถ้าต้มแล้วมันก็จะจืดเร็ว
จ้า
อิช อิช โห นี่แม่ข้างในก็มีน่ะ
นี่
อุ้ย ตั้งหลายอ่ะ
โอ้ย มันออกได้จนกินมีชนะ
เอ้ย
บ้านนี้อุไม้หลายครับ อ่อนหั่นน่ะ เบิ่งแหน่ อ่อนห้าว
อ่อน
เออ โอ้ย เอา ชอบตามบ้านนั่นสูงมาแล้ว
มันไม่ได้หน่ออ่อนที่มันหักกระโพดแล้วแม่
โอ้ย หน่อสูงนี่แล้วแซ่บ มีติเนื้ออ่อนเนื้อต่ำดอก มันจืดไว มันหวาน ซ่อมเบิ่งเด้อ หวาน
อันเนี้ยต้ม 30 นาทีก็จืดเหรอ
เออ
มันเป็นพันธุ์หวาน
พันธุ์หวาน แซ่บจะได้ อ่อน
สับเลยนะแม่นะ
อย่าสับแก่ล่ะ
อย่าสับแก่หลาย ไอ้ข้างล่างนี่มันแก่เหรอ
เออ มันแก่สับนะ
อ๋อ เอ้ย เอ้ย โอ้ย พลาด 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 เออ โอ้ย สับอยู่
สับ
เอาหน่อเลยอีก
หน่อสูงก็เอา
หน่อนี้เหรอ หน่อนี้หักไม่ได้เหรอ
ได้
หักเอาอะ หักเอาโลดได้บ่
ได้
เออ นี่เด้ อันนี้ก็หักโลด
อันนั้นแม่หน่อสูงอะ แซ่บที่ได้บอกมา
หน่อสูงนี่เหรอ นี่แม่มาเบิ่งให้ดู
หน่อสูงบองมันก็แซ่บ บัดนั้นอันต่ำก็สูงขึ้นอีก พอนะก็ออก
แม่ อันนี้ก็หักเอาเหรอ
เอา
เนี่ย
เออ แต่ตรงต่ำหลายก็คือมันขึ้น พอกหนูสับตุ้ยตุ้ย
โอ้ อันนี้มันยังกินได้เหรอ มันเป็นลำแล้วนะเนี่ย
กินได้ บองมันน่ะนะ
เอาบองมันไปกิน
บองมัน ดงมัน
เอาหลายมันเนี่ย
แต่ว่าแก่ พูดซับถ้าโดน เจ้าไม้ถ้ากระโดนเนี่ยนะ ซับจังที่ เนี่ยซับแก่
เออ มันแก่แล้วบ่ดิ มันต้องเอาตรงนี้ ซับตรงนี้
ตุ้ยโลด
หักไปได้บ่เนี่ย นี่ โอ้ย จบ
มันอ่อน
ดู
อ่ะ
แซ่บ
ของลูกที่ไปเอามาผัดเพิ่นแซ่บติดเจอน่ะ อันลงคดนี่เอาตรงนี้ ลงคดนี่เอาบ่
หักเอาบ่ สิหักเอา โอ้โห เฮ้ย
มา
เฮ้ย
มันหาหน่อไม้มันเป็น
เฮ้ย เอาอีกบ่
เอาอีกแม่ สูง
มีอีกเหรอ
มา อันสับมา
เออ อันนี้ก็หักเอาได้เลยนี่
หักเอาโลด ตุ้ยโลด เอ๊ะ ลงต่ำ
พอแล้วเหรอ มันเยอะแล้วเหรอ
ยังสาม ยังสองกอ ไปเอากอใหม่
เอา กอนี้ไม่เอาแล้วเหรอแม่
เอา
เอาอยู่บ่ เอาอยู่บ่
เอาอีกแม่
ฮะ
เอาอีก
สรุปโอเคได้แค่นี้แล้วจะเอาไปทำอะไรกิน เดี๋ยวจะได้ตัดวิดีโอ
เนี่ยเหรอ โห เนี่ย แม่ถือ
มารับเอาแม่เปิด ลงทางผิด รับตึกเอาแม่
อันนี้เขาเอิ้นหน่อไม้บงหวาน ต้มประมาณ 30 นาที จืดเร็ว แล้วก็หวาน แป๊บเดียว
สองดอกแล้วเอา
แล้วเช้าเอาไปต้ม กินกับป่นปลาทู แซ่บแซ่บ